ผู้ดองแชทจะใช้เสน่ห์แบบไหนแก้ไขดีคะครูคาร่านะคะ วันนี้ก็มาเอาเคล็ดลับดีๆไปอีกแล้วนะจ๊ะ ถ้าผู้ดองแชทคุณนะคะ อ่านแต่ไม่ตอบใช่ไหม แสดงว่าคุณทำอะไรให้เขาไม่พอใจอยู่ในบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องอย่างแน่นอนนะจ๊ะ ให้กลับไปเช็คตัวเองนิดนึง แล้วก็ถ้าเขาไม่ตอบ เขาดองอยู่ อ่านแต่ไม่ตอบใช่ไหมก็ เราก็อย่าเพิ่งตอบไป เราก็ทิ้งช่วงห่างหน่อยนะคะ สักวันสองวันนะคะ เราไม่ต้องรีบไป ส่งข้อความไปแชท ไปรัวๆซ้ำๆไปกระหน่ำอะไรหรอกค่ะ ไม่ต้องตามตื้อไม่ต้องง้อขนาดนั้นปล่อยให้แชทว่างไปเลยค่ะ สี่ห้า วันเดี๋ยวเขาทนไม่ได้เขาก็ต้องแชทกลับมาหาคุณอีกอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็คือให้อดทนรอนิดนึงนะคะอ่ามันเป็นหลักจิตวิทยาแบบหนึ่งที่ใช้ในความรู้สึกของคนนะคะอ่ะแล้วทีเนี้ยสี่ห้าวันล่ะครูคาร่าเขายังไม่ตอบมาทำยังไงจะแก้ไขยังไงดีอ่ะเป็นทุกข์อีกแล้วใช่ไหมอ่ะถ้าเป็นทุกข์อีกแล้วนะคะ ให้คุณปรับเปลี่ยนตัวเองให้ตัวเองแต่งตัวสวยๆถ่ายรูปสวยๆนะคะ มุมไหนที่ใบหน้าคุณสวยที่สุดชุดไหนที่คุณใส่แล้วสวยที่สุดนะคะ ให้คุณ ส่งรูปถ่ายสวยๆไปสักสองสามรูปนะคะ เพื่อลบภาพความทรงจำครั้งสุดท้ายที่เขาลิงก์ใบหน้าคุณไว้ที่มันไม่โอเคนะคะ ที่คุณทำเรื่องแบบที่ให้เขาไม่พอใจอยู่เนี่ยให้รูปภาพนั้นมันลบล้างได้นะคะ สมองของคนเรามันจะจำภาพล่าสุดไว้นะคะ เพราะฉะนั้นภาพล่าสุดที่คุณส่งไปให้เขา มันจะต้องสวยและดูดี perfect ที่สุดโอเคไหมนะคะ ไม่เฉพาะสาวๆนะคะ หนุ่มๆก็เอาไปใช้ได้เด้ออ่านะคะ ไม่เชื่อลองดูได้รักครูคาร่าจ้า